ทุกท่านครับ เครื่องมือมีความสำคัญมากๆ และคนเราก็สามารถสร้างเครื่องมือได้ ยกตัวอย่างนะครับ มีกองทัพอยู่2กองทัพ ทัดเทียมกันเลยนะครับ กองทัพแรกสามารถที่จะใช้ดาบได้อย่างเดียว อีกกองทัพจะใช้อาวุธชนิดใดก็ได้ จะใช้โดรนก็ได้ smart bomb ก็ได้ อาวุธชนิดใหม่ ใช้ได้หมดทุกอย่าง ลองนึกดูนะครับ จากนั้นครับยกตัวอย่างคน2กลุ่ม คือ2กลุ่มนี้ต้องเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ กลุ่มแรกให้เดินทางด้วยเท้าอย่างเดียว จะบนถนนบนริมทางรถไฟก็ได้ จะเดินในป่าก็ได้นะครับ แต่เดินด้วยเท้าได้อย่างเดียว แต่คนอีกกลุ่มนึงครับ จะเดินทางด้วยวิธีใดก็ได้ รถไฟเครื่องบินนะครับ ลองนึกดูให้เห็นความเหลื่อมล้ำของเครื่องมือ ให้นึกถึงบางประเทศที่พัฒนาวิทยาการด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านอาวุธ ด้านการสื่อสาร ด้านการขนส่ง ด้านการผลิต มีความเหลื่อมล้ำอย่างมาก มีความได้เปรียบอย่างมากสำหรับคนที่มีเครื่องมือที่ดี ถึงตรงนี้ครับถามตัวท่านเองครับ ถ้าท่านจำเป็นต้องไปต่างประเทศ ประเทศจีน ประเทศสหรัฐนะครับ ไปทำงานสัก1ปี ให้เลือกนะครับว่าตัวเลือกแรกให้ใช้เครื่องมือสื่อสารชนิดใดก็ได้นะครับ แต่อีกหนึ่งตัวเลือกครับ ให้ส่งจดหมายได้อย่างเดียว และจดหมายนะครับ ให้ขนส่งทางเรือ นี่คือความแตกต่าง ความสะดวกสบาย ความสำเร็จจากการใช้เครื่องมือ ถึงจุดนี้ครับ ผมขอโอกาสครับ เสนอภาพเครื่องมือชนิดหนึ่ง ขอร้องญาติชาวไทยครับ ขอพึ่งพาญาติชาวไทย ที่สนใจครับ ในการมาร่วมกันติดตั้งเครื่องมือนี้ ให้เกิดขึ้นในประเทศไทย นึกภาพครับ คนไทยครับสมัครใจเดินเข้ามาในสถานที่แห่งหนึ่งครับ พอผ่านออกไปครับ มีความรู้ความสามารถมีความพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ที่จะร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นมาในแผ่นดินไทยได้ แล้วถามว่าเครื่องมือแบบนี้จะเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ผมขอโอกาสครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแนะนำวิดีโอที่ 19/6 การที่ญาติครับเข้ามาดู เข้าไปดูใน YouTube นะครับ เลื่อนไปดูที่ playlist นะครับ แล้วเข้าไปดูต่ออีก 2-3 วิดีโอ ก็จะเห็นความเป็นไปได้ว่าเครื่องมือแบบนี้เป็นไปได้จริงๆ บางทีเราอาจจะไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องทำได้ แต่การที่เราพึ่งพาญาติชาวไทยบางคน ที่มีใจมีกระใจบอกว่าเครื่องมือมันมีความสำคัญจริงๆ ถ้าเราละเลยการสร้างเครื่องมือให้เป็นเครื่องมือของคนไทยของชาติไทยของแผ่นดินไทย ถ้าเราละเลยครับ ผลมันจะเป็นยังไงครับ แต่ถ้าเราใส่ใจเปิดโอกาสครับ ให้แนวคิดการสร้างเครื่องมือที่ดีที่สุดในการพัฒนาคน แล้วคนไปพัฒนาทั้งปวง เพื่อให้เข้าใจลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะครับญาตินะครับ สามารถเข้าไปดูที่ YouTube เข้าไปดู playlist เพื่อให้เข้าใจได้เองนะครับ เราไม่ทำก็ไม่เป็นไร แต่น้องดามขอกราบครับ กราบขอความกรุณาให้บอกต่อวิดีโอนี้ เพื่อที่ญาติชาวไทยครับ บางคนครับ จะได้เข้าไปดู มันคือการร่วมด้วยช่วยกันครับ เพื่อให้เข้าใจและเห็นภาพชัดเจนนะครับ อยากให้นึกภาพครับ คนที่เดินเข้ามาในสถานที่แห่งหนึ่งครับ เดินเข้ามาแล้วสามารถที่จะไปดูตำราที่แนะนำข้างหน้าว่า สถานที่แห่งนี้เนี่ย จะมีการฝึก เป็นการผ่านประสบการณ์คุณภาพสถานีต่างๆ อะไรยังไงบ้าง มีเครื่องมืออะไรบ้าง สามารถอ่านได้หมด บางคนอาจจะขี้เกียจอ่านนะครับ สามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ เข้าไปใน YouTube เพื่อดูว่าในสถานที่แห่งนั้นจะมีการฝึกหัด จะมีการเรียนรู้ จะมีการผ่านประสบการณ์อะไรบ้าง แล้วสมัครใจเดินเข้ามาผ่าน แล้วก็จะได้ผ่านแบบนั้นจริงๆนะครับ นึกภาพคนที่เข้ามาผ่านแบบนั้น สามารถเลือกได้เองว่าจะเติมเต็มความรู้ความสามารถด้านใดของตนเองขึ้นมาบ้าง หลักๆนะครับ มีอยู่ 3 กลุ่ม กลุ่มแรกก็คือ การที่ เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของเรา มีจุดเริ่มจุดเปลี่ยน จุดผ่านประสบการณ์ กระทั่งเป็นจิตใจที่สามารถเปิดรับสิ่งดีๆ แบบดียิ่งขึ้น มีสถานที่ที่เดินเข้าไปได้ฝึกหัด ได้เรียนรู้ ได้ใช้สมองกับมือร่วมกัน จนมีความรู้ความสามารถที่ดีถึงจุดจริงๆ จากนั้นครับ นึกภาพคนเราที่สามารถที่จะ ร่วมฝึกร่วมเรียนรู้ จนสามารถก้าวไปถึงจุดที่จะรวมพลังร่วมใจได้ การรวมพลังร่วมใจคืออะไรครับ ก็คือคนที่ ไปรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้ นึกภาพสมัยก่อนที่คนเราครับ รวมพลังกันเพื่อทำสงคราม รวมพลังกันเพื่อล่าอาณานิคม สงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2มีสงครามเศรษฐกิจ มีสงครามการเมือง มีการแย่งชิงกันรูปแบบต่างๆ แต่การรวมพลังร่วมใจกันแบบดีๆ นึกภาพที่เป็นเรื่องปกติที่สมัยก่อนครับ ไม่มีสถานศึกษา ไม่มีระบบการศึกษา ทุกวันนี้ครับ มีระบบการศึกษาขึ้นมา อยากให้มองว่าการสร้างเครื่องมือแบบนี้เป็นเรื่องปกติสามารถทำได้นะครับ นึกภาพว่าสมัยก่อนไม่มีสมาร์ทโฟน พอมีคนไปตื่นตัว กับสมาร์ทโฟนรุ่นแรกนะครับ คือกับ touch screen นะครับ ที่น้องๆมหาวิทยาลัยเนี่ยทำโครงงานส่งครูแค่นั้นเองนะครับ มีคนตื่นตัวแล้วกลายเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นแรก แต่เปรียบเทียบครับ จากรุ่นแรกไม่พอครับ มีการพัฒนา รุ่นสู่รุ่น รุ่นต่อๆไปเรื่อยๆ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าวันนี้เนี่ย ผมไม่เก่งครับ หลายท่านอาจจะไม่เก่ง แต่การที่เราบอกข่าวนี้ไปโดยไม่คิดมาก การที่ไม่ดูแค่วิดีโอนี้วิดีโอเดียว แต่เลื่อนเข้าไปดูใน playlist แล้วก็บอกต่อแนะนำว่า อีกไม่กี่วิดีโอเอง จะเกิดเครื่องมือในการพัฒนาคนที่ดีแบบนี้ขึ้นมาในประเทศไทย รุ่นแรกไม่เท่าไหร่ครับ เครื่องมือชุดแรกเนี่ยไม่เท่าไหร่ สถานที่นี้ครั้งแรกไม่เท่าไหร่ อาจจะล้มเหลวก็ได้ มันเหมือนกับสมาร์ทโฟนรุ่นแรกๆนะครับ อาจจะรุ่นแรกที่เขาทำสำเร็จนะ อาจจะไม่ได้ วางสู่ท้องตลาดด้วยซ้ำไป นะครับ แต่ การที่มีความตื่นตัวตั้งใจพัฒนารุ่นต่อๆไป แปลว่าอะไรครับ สถานที่พัฒนาคนแบบนั้น ครั้งแรกที่เกิดขึ้นในประเทศไทย อาจจะไม่ได้ผล แต่สมมติว่ามีการพัฒนาต่อเนื่องทดลองเรียนรู้ได้นะครับ ผ่านไปถึง10รุ่น อาจจะเป็นรุ่นที่ใช้การได้ก็ได้นึกภาพที่สถานที่แบบนั้นเครื่องมือในการพัฒนาคนที่ได้ผลแบบนั้น กระจายไปในภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยก็เหมือนกับที่ทุกวันนี้ครับ มีโรงเรียนอยู่ในชุมชนต่างๆเป็นเรื่องปกติครับนึกภาพคนที่ผ่านแบบนั้นนะครับมานึกภาพซ้ำอีกทีหนึ่งครับในเรื่องของคนที่เข้ามาสมัครใจนะครับสามารถที่จะดูก่อนได้นะครับว่าจะทำยังไงบ้างแล้วเข้ามาผ่านเครื่องมือแบบนั้นจนกลายเป็นคนมีความรู้ความสามารถมีจิตใจที่ดีนะครับสามารถรวมพลังร่วมใจกันได้แบบดีๆแล้วนะครับ ยังสามารถไปร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งต่างๆให้ดีขึ้นมาได้เกิดเป็นแบบอย่างครับ เกิดเป็นศูนย์เกิดเป็นสถานีในการฝึกหัดคนแบบต่างๆขึ้นมาศูนย์ในการฝึกหัดคน อยากให้นึกภาพครับนึกภาพที่ทุกวันนี้ครับ อยากให้ลูกหลานเป็นนักฟุตบอลครับ เดินเข้าไปในโรงเรียนกีฬาเดินเข้าไปในศูนย์ฝึกหัดของสโมสรฟุตบอลต่างๆนะครับสโมสรดังๆระดับโลกโอ้โห สร้างเด็กที่เก่งเก่งฟุตบอลอ่ะกลายเป็นดารากลายเป็นดาวเตะขึ้นมานะครับ นึกภาพอยากให้ลูกร้องเพลงเพราะเต้นรำเก่งมีศูนย์ฝึกหัดของเกาหลีปั้นให้ คนไทยนะครับกลายเป็นคนที่โด่งดังระดับโลกแล้วทำไมครับเราจะสร้างศูนย์ ที่เป็นสถานที่ในการฝึกหัดคนขึ้นมาแบบนั้นไม่ได้ทำไม คนที่ฝึกหัดดีแล้วจะสามารถสร้างศูนย์ในการฝึกหัดสร้างแบบอย่างในการฝึกหัดที่ดีกว่าไม่ได้ นึกภาพที่เรามีทีมครูคือคนที่มีภูมิปัญญามีความรู้ความสามารถในด้านการพัฒนาตนพัฒนาทีมพัฒนาสิ่งต่างๆพร้อมปัจจัยดีๆครับ ไปช่วยชุมชนสังคมต่างๆการช่วยชุมชนสังคมให้ถึงฝั่งดีจริง มีทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมไปเป็นพี่เลี้ยงแล้วนะครับ ชุมชนสามารถที่จะพัฒนาการเรียนรู้ฝึกสร้างพัฒนา ภูมิปัญญาด้านต่างๆการพึ่งพาตนเองให้ดีในชุมชนของตนเองจะเป็นหมู่บ้าน จะเป็นตำบลจะเป็นอำเภอนะครับจะเป็นจังหวัดนะครับที่คนเราเนี่ย ผ่านการฝึกแล้วผ่านการเรียนรู้แล้วจนไปถึงจุดที่รวมพลังร่วมใจได้ดีแล้วนะครับ พัฒนาภูมิปัญญาต่างๆให้งอกงาม การอยู่ร่วมกันที่ดีนะครับมีความรู้ความสามารถในด้านการเกษตรการแพทย์นะครับงานช่างปัญญาประดิษฐ์ด้านต่างๆมีนวัตกรรมเกิดขึ้นมาแบบที่จะส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ขึ้นมาในหมู่บ้านตนเองในตำบลตนเองในอำเภอตนเองดีแล้วนะครับยังสามารถที่จะ ไปช่วยนะครับมีทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมเนี่ย ไปช่วยชุมชนตำบลอำเภออื่นได้อีก แปลว่าอะไรครับแปลว่าตรงนี้ทั้งหมดนะครับ มันจะเกิดขึ้นได้ วันนี้นะครับมันอาจจะเป็นแค่ความฝันมันอาจจะเป็นแค่คำพูดที่ออกจากปากของเด็กคนหนึ่ง แต่ย่าสามารถไปพิสูจน์ได้ ด้วยการเข้าไปดูใน YouTube เลื่อนไปดูที่ playlist นะครับสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการ พึ่งพาญาติชาวไทยทุกคนครับน้องดามครับขอโอกาสครับ ขอโอกาสพึ่งพาญาติชาวไทยทุกคนในการบอกต่อในการมีกระจายมาดูวิดีโอในการกดไลค์กดแชร์นะครับในการที่จะ คือพูดกันปากต่อปากว่า มันมีคนที่มาพูดแนวคิดแบบนี้แล้วนะครับแนวคิดมีหลายแนวคิดครับแนวคิดในการที่จะ ทุกวันนี้นะครับ หลายประเทศมีการหาเสียงกัน มีบอกว่าจะทำแบบนี้เพื่อให้คนเนี่ย มาเลือกเราส่วนจะทำอะไรต่อไปยังไง จะเป็นแบบที่ดีหรือแบบไม่ดี ก็ตามแต่กลุ่มตามแต่พรรคการเมืองส่วนผมเองครับน้องดามครับมาเสนอบอกว่าพี่ๆน้องครับ เรามาสร้างเครื่องมือที่ดีที่สุด นะครับแค่บอกข่าวไปครับ แล้วญาติจะไปดูเองว่า ในวิดีโอต่างๆนะครับวิดีโอต่อจากนี้นะครับวิดีโอก่อนหน้านี้ ผมทำเป็นหนังสือด้วยนะครับ ทั้งหมดเพื่ออะไรครับทุกอย่างมีจุดเริ่มต้นครับรถยนต์คันแรกของโลกคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของโลก ปัญญาประดิษฐ์ชุดแรกการแพทย์การค้าออนไลน์สมาร์ทโฟนเครื่องแรกแปลว่าอะไรครับ เครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลดีเครื่องแรก เกิดขึ้นมามีรุ่นต่อๆไป นี่อาจจะเป็นคำตอบที่สำคัญนะครับ ของการพัฒนาที่ยั่งยืนให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยเราตั้งพรรคการเมืองที่ดีขึ้นมาครับ กลายเป็นพรรคการเมืองซึ่งทุกคนมีความหวัง จะนำไปสู่คือประเทศของเราเนี่ย พรรคการเมืองที่ดีจะนำพาประเทศของเราไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองแบบยั่งยืนยิ่งขึ้น แต่การมีเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลขึ้นมาครับที่คนไทยท่านเป็นคนไทยอีกหนึ่งคนที่ได้รับวิดีโอนี้ ท่านถามตนเองได้เลยครับผมไม่เก่งครับตัวท่านก็ไม่เก่ง แต่การที่ พวกเรามาร่วมใจกันบอกต่อวิดีโอนี้นะครับ ไปในหมู่ญาติชาวไทย จะมีญาติชาวไทยที่พร้อมครับมาร่วมมือร่วมใจกันสร้างสถานที่สร้างเครื่องมือแบบนั้น ให้เกิดขึ้นมาจริงๆทั้งหมดครับ อยากให้ท่านรู้สึก นะครับว่า มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ท่านอาจจะแบบ ดูแล้วอาจจะไม่เข้าใจอาจจะยังไม่เข้าถึง ขอให้เข้าใจว่า ขอแค่เราคิดถึงมัน นะครับขอแค่ให้คนไทย ได้มีส่วนร่วมในการคิดถึงมัน แล้วทางเดียวที่คนไทยจะได้มาร่วมคิดถึงมันนะครับก็คือจุดเริ่มต้นคือการที่พวกเราบอกต่อ แนะนำวิดีโอนี้นะครับเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผลนะครับคนผ่านเข้ามา ผ่านออกไปครับเป็นคนที่สามารถร่วมมือร่วมใจกันสร้างแบบอย่างการทำงานและใช้ชีวิตที่ดีสร้างศูนย์ฝึกหัดมารองรับญาติที่สนใจ จะมาเรียนรู้วิธีการ แนวทางในการสร้างชีวิตที่ดี ญาติอาจจะทำเองไม่ได้ แต่เรามีทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมเป็นพี่เลี้ยงไปช่วยก่อน ให้ครอบครัวให้หมู่บ้าน ให้ชุมชนตำบลอำเภอ สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ดี พัฒนาความรู้ฝีมือวิทยาการ กินดีอยู่ดีด้วยสมองและมือของตนเองที่ผ่านการฝึกหัดเรียนรู้มาดีแล้ว นะครับ นี่คือแนวทางบุญอีกแนวทางหนึ่งนะครับ อยากจะขอความกรุณาว่า ให้ญาติครับพยักหน้าในการที่จะบอกต่อ แนะนำนะครับ ไปถึงจุดที่บางคนที่มีความพร้อม เครื่องมือแบบนี้ ก็จะเกิดการติดตั้งขึ้นมา บนแผ่นดินไทยของเราครับ ขอแค่วันนี้นะครับ ลองตอบด้วยตนเองเลยนะครับ ขอบพระคุณจริงครับ